บรรยากาศยามเช้าเวลาออกไปทำงานนะจ๊ะ จะมีรถ 12 ล้อมารับนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะพายงาทองกับ พายกอบพญาเพชรนะคะกำลังจะไปทำงานแล้วนะคะ บายบายต้องไปทำงานแล้ว แล้วก็จะมีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ติดตามไปนะคะ จะเป็นควานช้างน้อยนะคะ กับ พ่อเขานะคะ อันนี้ที่ยืนรอรถนะคะ ยืนรอรถ นี่ค่ะ รถมารับแล้ว นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ พี่ช้างพี่ควานต้องไปทำงาน ที่วังช้างอยุธยาและพะเนียดนะคะ รถบรรทุกช้างของเรานะคะ มาดู บรรยากาศยามเช้าน่าอยู่มากเลยนะจ๊ะพี่น้อง นี่นะคะ จะเป็นหมู่บ้านของพวกเราเองนะคะ จะเป็นหมู่บ้านของเรานะคะพะเนียดคลองช้างนะคะ บรรยากาศดีมาก แล้ว ต่อด้วยแม่ลูกนะจ๊ะ เป็นยังไงคะบรรยากาศตอนเช้า คุณแก้วฟ้าค่ะ เป็นยังไงคะ โอ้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  เป็นยังไงคะบรรยากาศยามเช้าของเด็กๆของเรา แก้วฟ้านะคะ เชือกนี้แก้วฟ้าค่ะ บรรยากาศยามเช้ากับ น้องช้างทั้งหลายแหล่ น้องแก้วฟ้า น้องแก้วฟ้ากับแม่น้ำผึ้งนะคะโอ้เป็นยังไงคะเล่นน้ำสักหน่อย เล่นน้ำสักหน่อย พี่ควานทำความสะอาดคอกนะคะ ดูความ แซ่บของน้องแก้วฟ้า เอาเดี๋ยวจะไปดูแก้วฟ้าเสร็จแล้วต้องไปดู เจ้าตัวแฝดอีกนะจ๊ะ หมู่บ้านของเรานะคะ จะมีช้างหลายเชือกมากเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็จะมีน้องแก้วฟ้าแล้วก็น้องรถถังชื่อจริงก็จะเป็นมิงขวัญนะคะ จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวหลักๆเลยก็จะเป็นน้องแฝด ยังไงคะ บรรยากาศยามเช้าของเรา เจ้าตัวแสบ เป็นไงคะ น้องแฝดของเรานะคะ น้องแฝดน้อยของเรา
อะไรอ่ะ อะไรลูกปันเนี่ย